เช้านะครับเช้าสองตัวสองตัวนะครับ กำลังไซส์กำลังสวยนะครับโอ้โห โอเคครับ หมายแรกครับหมายแรก หมายแรกว่าไง ติดวะ หายไปแล้ว อุ้ยหายว่ะ หายไปแล้วพี่
มีตัวเลย
นี้ สองหลัง หายไปแล้ว
วางอะไรไว้
มันเนี่ยเบ็ด
คันเลย
นู่นหลังนึงตรงกลาง
ไม่มีตัวเลย
ไม่ได้เลยเหรอพี่ หายไปสองหลังแล้ว นู่นน่ะปลาอะไรขึ้นน่ะ
ตีหลายไม้อะ
ฮะ
ตีหลายไม้
เดี๋ยวเดินเลาะดูก่อนเหลือกี่คันเนี่ย เอ้ยหลักอยู่ตรงนี้หายเฉยเลยว่ะ ไอ้ส้มไปไหนแล้ววะ พี่ลองตีผ่าป่ามาเลยเนี่ย
ผ่าไปแล้ว
ไม่ติดเหรอ
มันมีไอ้นี่วางด้วยเรียกอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
รอบเหรอ
รอบด้วยนะ
หลังตรงกลางนี้หาย ไม่ได้มาดูเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยแต่มันเอาลากไปแล้วล่ะ นี่ นู่นติด เพิ่งมีรอยมาเหยียบนี่แหละพี่เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้อยู่ มาตีอ่ะ โอ้ยหลุดว่ะ บ่ได้มาเบิ่ง
ต้นใช้อะไรใช้ไส้เดือนเนาะ
ครับ
ตกปลาช่อนแล้วใช้เขียดอ่ะ
ตกปลาช่อนใช้เขียดเนี่ย เกียดไม่มีเตะ ดูผลงานเมื่อคืนนะครับ ดู จับเลย จับเนี้ยแก้นะ แก้
นี่ดิ
ให้หมด
แล้วจะไปกินเตี๋ยวได้ไงกูบอกกินข้าวเหนียวหมูแล้วไปได้สิแต่จะได้ไป
แก้อยู่ เนี่ย แกะออกให้หมดได้หรอ นี่แกะหนึ่ง ใส่ซองสั้นยันน้ำมันหัว ตอนนี้เป็นแค่พริกแข็งไปแล้วนะครับผลงานเมื่อคืนครับ
ได้กี่ตัววะ
หูเพียบอะเป็นสิบอะ
ไหนดิ
ประมาณ3 โล
เนี่ย
นะมานี่นิดเนี่ยกูเปิดดูกูยังไม่นี่เลยใช่ไหม แล้วดูตัวแม่งกำลังน่ากินนะเลยอะ
นี่ครับวันนี้ครับนี่ เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าได้2 ตัวนะครับ กำลังไซส์กำลังสวยเลยครับโอ้โห นี่ครับไอผลงานจากเบ็ดชิ้นนี้นะครับนี่ครับผลงาน
เป็ดไป
จากเบ็ดนะครับนี่
สั่งได้นะครับสั่งได้บอกที
สั่งทำได้นะครับนี่ กี่อัน
ให้พอมีรายได้
100ก็ไม่รู้นะครับ กี่อัน100ก็ไม่รู้นี่ครับเบ็ด นี่ครับโอ้โหหายไปหนึ่งหลังนะครับเมื่อคืน เสียดายมาก หาไม่เจอนะครับ โอ้